กลิ่นเหมือนกาวอะทุกคนอยากลองว่าใช้กับหน้าแล้วมันจะเป็นยังไงสิวขึ้นบานเลย เราก็เลยมาใช้ตัวนี้ อันนี้ก็คือ Peachy Ver โอเค ก็สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel นะคะ ก็วันนี้นะคะเราก็นำสกินแคร์ที่ใช้แล้วรู้สึกชอบ ใช้แล้วเห็นผลดีกับตัวเรามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ ชมกันนะคะ สกินแคร์ที่เราใช้นะคะ ราคาก็จะเป็นประมาณราคานักเรียนนักศึกษาสามารถซื้อได้นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นสกินแคร์แบบซอง แล้วก็แบบแบบปริมาณแบบทดลองอะไรอย่างเงี้ย ราคาก็จะประมาณหลักสิบแล้วก็มีหลักร้อยนิดๆ นักเรียนนักศึกษาสามารถซื้อได้นะคะอ๋อก่อนที่จะไปเริ่มนะคะ เราต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้ no sponsor ใดๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย ก็มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ ก็หลังจากที่ใช้นะคะ เรารู้สึกว่าสิวอุดตันมันลดลง เพราะว่าก่อนหน้านี้เราไม่เคยใช้พวก cleansing ก่อนที่เราจะแบบไปล้างหน้าใช่ไหม
แต่ก่อนเนี่ยก็แต่งหน้าแบบนี้แหละ แต่ว่าไม่ได้ใช้ cleansing ล้าง เอ้ยไม่ได้ใช้ cleansing ลบเครื่องสำอางก่อน พอแบบว่าเราไม่ได้ใช้ตัวเนี้ยลบลบเมคอัพก่อนที่จะไปล้างหน้า มันทำให้แบบว่ายังไงอะเครื่องสำอางอะมันยังหลงเหลืออยู่ที่หน้าเราอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เกิดสิวอุดตันนะคะ ดังนั้นเราก็เลยแนะนำนะคะ คนที่ชอบแต่งหน้าก็ให้เช็ดหา cleansing มาเช็ดก่อนล้างหน้า จะช่วยลดสิวอุดตันได้เยอะเลยค่ะ
ตัวนี้เราก็ใช้แล้วไม่แพ้นะ ไม่รู้สึกแบบไม่รู้สึกคัน ไม่รู้สึกแพ้ ไม่มีสิวขึ้น สิวอุดตันลดลงด้วยซ้ำ ก็แนะนำนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสบู่ล้างหน้า ตัวนี้เราใช้มาตั้งนานแล้วตั้งแต่อยู่มัธยม
ก็คือใช้กันทั้งบ้านสำหรับคนเป็นสิวเลยนะทุกคนอันเนี้ยก็คือแม่กับน้องเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมาก แต่ว่าใช้เนี้ยแล้วไม่แพ้ อันเนี้ยใช้แล้วล้างหน้ามันแบบเกลี้ยงๆดี ต่อไปนะคะก็จะเป็นสบู่อาบน้ำก็คือมันรวมอยู่ในสกินแคร์ไหมอะรวมแหละ ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้อะไรเป็นการรีวิวที่งงๆ
ก็สบู่อาบน้ำที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นของ เบนเน็ต ก็คือหน่อไม้แนะนำมานะคะ ว่าใช้แล้วแบบใช้ไปเรื่อยๆแล้วผิวมันก็กระจ่างใสขึ้น อันนี้ก็คือเราใช้แล้วมันก็กระจ่างใสขึ้นจริงนะ จากปกติที่แบบมันมัน อืม ก็ตอนนี้เราอยู่ปีสองใช่ไหม เดี๋ยวจะรูปขึ้นรูปตอนปีหนึ่งให้ดูมันมันรู้สึกว่ามันก็กระจ่างใสกว่าตอนที่อยู่ปีหนึ่งอะ
อันนี้ก็ใช้กันทั้งบ้านเหมือนกัน ก็แม่แม่ใช้แม่ก็รู้สึกว่าแบบผิวมันใสขึ้น ตัวนี้นะคะเราก็จะเอาไปเอิ่มสับอะแล้วก็เอาไปใส่ขวดแล้วก็ผสมกับน้ำเกลือ แล้วก็เอามาอาบ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าเอาไปล้างหน้าเลย เพราะว่าเราอะไปดูรีวิวมาใช่ไหมจากตามพันทิปจากในเน็ตเนี้ยแล้วก็มาบอกคนในบ้านว่าอย่าเอาไปใช้กับหน้าอะไรอย่างนี้ เอาแบบละทำความสะอาดตัวก็พอ
แต่ว่าเราอะ <laughs> เหอะเองก็คืออยากลองว่าใช้กับหน้าแล้วมันจะเป็นยังไงพอใช้อย่างเงี้ยโอ้โหสิวขึ้นบานเลย เพราะฉะนั้นใครเตือนอะไรก็ฟังหน่อยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเข้าสู่หมวดน้ำตบ
น้ำตบที่ใช้จะเป็นของยี่ห้อฮาดะนาโบะนะคะ จะเป็นสองตัวนี้เลย จะเป็นสีเขียวกับสีน้ำเงินเข้ม
ก็คือ ขวดเท่านี้ จะเป็นขวดเท่านี้ ขวดเท่านี้ก็ปาไปร้อยกว่าบาทแหละ อืม
ขวดใหญ่ที่ไปดูมาก็ประมาณห้า สี่ห้าหกร้อยก็คือแบบไม่ไหวถ้าสมมติซื้ออันนั้นไปอันเดียวก็คือสกินแคร์ตัวอื่นก็จะ ไม่ได้เลยอะ่ะ ก็สูตรแรกที่ใช้ก็จะเป็นสูตร
สีน้ำเงินตัวนี้นะคะ อันนี้ไปซื้อที่ฟิลเราใช้มาตั้งแต่ปีที่แล้วอะ ตอนนี้มันมันยังมีอยู่นะ ก็คือใช้บ้างไม่ใช้บ้าง ตัวนี้ที่เป็นฮาดะนาโบะพรีเมียมสีน้ำเงินตัวเนี้ย ใช้ตอนกลางคืนก่อนนอนแล้วพอตื่นเช้ามาอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าหน้าเราอะนิ่มแล้วก็แบบชุ่มชื้นชุ่มชื้นเนี่ยนุ่มกับชุ่มชื้นอันเนี้ยรู้สึกว่าอืมเห็นผลแต่ว่ากระจ่างใสเรายังไม่เห็นขนาดนั้นนะ ส่วนอีกสูตรหนึ่งอันนี้เพิ่งไปซื้อมา แต่ว่าเราอะเผลอไม่ได้เผลอตั้งใจ ก็เราอยากอยากลองแบบไปเทกับสำลีอะแล้วก็มาแปะไว้อะเป็นมาร์คเป็นไงปรากฏเหลือเท่านี้ ทุกคนเห็นในกล้องไหม เหลือเท่านี้ก็เลยแบบเสียดายบ้างเลยอ่ะไม่น่าเลย อันนี้ก็คือที่ซื้อมาเพราะว่า จากที่บอกไปเมื่อกี้ที่เราใช้เอิมน้องเบนเน็ตที่มาใช้กับหน้าแล้วแล้วสิวมันเห่อขึ้นมา เราก็เลยมาใช้ตัวนี้ พอใช้มามันก็รู้สึกว่าสิวอะยุบลงจริงทุกคน แล้วมันก็คุมมันคุมมันจริงด้วย ตัวเนี้ยก็คือ ตื่นมาใช่ไหมหน้าเราจะรู้สึกแบบวาวๆมันๆใช่ปะเอ้ยไม่มันดิ ชุ่มชื้นน่าจะรู้สึกวาวๆชุ่มชื้นแล้วก็นุ่มๆแต่ว่าตัวเนี้ยตื่นขึ้นมาแล้วหน้ามันเนียน แล้วก็แบบมันมันดูไม่มันอะอืม แต่ว่าตัวเนี้ยมันตัวเนี้ยไม่มัน ต่อไปนะคะก็จะเป็น ที่แต้มสิว อันนี้ก็คือ พีชีเวอร์ เราซื้อตามพี่จริง เบบี้จิงโกะนะคะ
ก็คือแต้มไว้ประมาณ สามประมาณสามวันเนี้ยสิวก็ยุบแล้ว ก็อันนี้ก็ใช้ไปหมดแล้วก็มีอันที่สอง พอใครเป็นสิวใช่ไหมเราแบบว่าไม่แนะนำให้กดสิว เพราะว่าเราอะเคยกดแล้วมันก็ทิ้งรอย ดังนั้นก็อยากจะให้แบบใช้ที่แต้มสิวแต้มไว้แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะแบบ
หลุดเอง หรือว่าแบบพอเราทาตัวนี้ไปใช่ไหมแล้วแบบไปสะกิดนิดนึงมันก็จะออกให้แล้วก็ไม่ทิ้งรอยด้วยอืมอันนี้ที่เราใช้นะแต่คนอื่นเราไม่รู้อะแต่ว่าที่เราใช้ก็คือมันไม่ทิ้งรอยจริงๆต่อไปนะคะก็จะเป็นเซรั่ม
เซรั่มโรจูคิดที่เราซื้อมาเราไม่อยากจะเชื่อเลย <laughs> ให้ดูเซรั่มก่อน ดูดิ อันนี้เราไม่ได้ใช้คนเดียวนะ คนเดียวทุกคนตกใจ อันนี้ก็คือน้องเราใช้ ก็สูตรสีสูตรสีฟ้าก่อน
สูตรสีฟ้าอันเนี้ยก็จะช่วยเรื่องถึก และ
อันนี้พอใช้แล้วรู้สึกว่ามันหน้าก็ชุ่มชื้นจริง ก็อย่างที่เขาว่าเลย หน้าชุ่มชื้นแล้วก็หน้าเรียบเนียน อันเนี้ยพอเราเอาไปรีวิวใน story ไอ จี แล้วเพื่อนอ่ะก็พากันซื้อตามใช่ไหมแต่ว่าปรากฏว่าเพื่อนบางส่วนอ่ะต้องแบ่งเป็นสองฝั่ง เพื่อนส่วนเนี้ยก็คือใช้แล้วแพ้ ใช้แล้วแบบสิวขึ้น แล้วแล้วก็แสบด้วยนะ แล้วก็สิวขึ้น แต่เพื่อนฝั่งเนี้ยก็คือใช้แล้วหน้าแบบหน้าใสขึ้น หน้านุ่มหน้าเนียนจริง
ก็คืออย่างที่บอกไปว่ามันแล้วแต่ผิวสภาพหน้า สภาพหน้าผิวผิวสภาพผิวอืมตัวนี้อันสูตรเนี้ยเราเราไม่ค่อยใช้ ไม่ใช่ไม่ค่อยใช้ก็ใช้แต่ว่าไม่ค่อยใช้ก็ไม่ค่อยใช้ถูกแล้วปะ
มันก็ช่วยแบบให้สิวมันยุบยุบเร็วจริงๆ แต่ว่าก็ช่วงนี้เราจะไม่ค่อยใช้ตัวนี้ เพราะว่าเราไปเจอที่แต้มสิวไปพายใช่ไหม มันก็แบบอันนั้นก็จะเร็วกว่าตัวนี้
เมื่อกี้พูดถึงครีมแต้มสิวไปแล้วใช่ไหมอันนี้เราก็จะมาพูดถึงอ่าแผ่นแปะดูดสิวกันบ้างตัวเนี้ยเราใช้เป็นตัวแรกเราไม่เคยใช้ตัวอื่นเพราะว่าเราไม่ค่อยมีสิวจะมีสิวนานๆทีก็คือจะเป็นตอนที่ช่วงมีประจำเดือนก็จะมีประมาณ สองสาม เม็ดอะไรเงี้ยแปะไว้ตอนกลางคืนก็ได้ทุกคนแล้วพอตื่นเช้ามาแล้วก็ดึงออกหนองมันก็จะออกด้วยอืม ต่อไปเราจะมาพูดถึง Sleeping Mask Sleeping Mask ที่เราใช้จะเป็นของ Q-Paste นะคะ
ตัวเนี้ยที่หลังจากที่ได้ใช้จริงๆอ่ะก็คือก็คือหน้าชุ่มชื้นจริง แล้วหน้าก็แบบเนียนกริบ คือตอนพอทาใช่ไหมแล้วตื่นมาเนี้ยหน้ามันดูมีอะไรก็ไม่รู้อะแบบมันมัน มันดูแบบไม่เหมือนปกติอะ
จะดูแบบหน้ามันจะหน้ามันจะเด้งๆอ่ะทุกคนหน้ามันจะ น่าจะแบบอิ่มๆนะอิ่มๆนิดนึงคือถ้าวันไหนทาเนี้ยเราตื่นมาหน้ามันก็จะดูแบบ อืมนิ่มๆเด้งๆอิ่มฟูอิ่มฟูนะคะ ตัวนี้ทุกคนอันนี้ก็จะน่าจะเกินร้อยมานิดนึงก็จะเป็นอ่าบาล์มขัดสิวเซียนของอินิเฟียทุกคน
อันนี้ที่ซื้อมาก็เพราะว่าตอนที่เราแบบทำจมูกใช่ไหม ตอนแรกอะเราจะใช้เป็นที่แบบลอกสิวเซียนแบบแผ่นแปะแล้วก็แบบดึงใช่ไหม แต่ว่าเราทำเอ่อทำจมูกมาแล้วถ้าไปแบบดึงสิวอย่างนั้นอะมันก็จะแบบเสี่ยงแบบจมูกเราเป็นอะไรอย่างนี้ เราก็เลยไปซื้อบาล์มขัดสิวมานะคะ ตัวเนี้ยตอนแรกใช่ไหมใช้แล้วมันยังไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบออกหมดนะทุกคน ก็คือเราต้องใช้ไปเรื่อยสักประมาณแบบ สามสี่ อาทิตย์อย่างเงี้ยมันจะรู้สึกว่าสิวมันเริ่มหายไป
เนื้อข้างในก็จะเป็นแบบนี้ กลิ่นเหมือนกาวอะทุกคนพอควักออกมาใช่ไหมแล้วก็ แต้มที่ตรงจมูกแล้วก็ถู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 สัก ห้าถึงสิบ นาที ถูไปเรื่อยๆแล้วก็ล้างออก เป็นสกินแคร์หรือเปล่าอะแต่ว่าเราอยากจะมาแนะนำก็คือจะเป็นวิตามินซีอึนดันนะคะ
ตัวนี้เรากินมาตั้งแต่ปีที่แล้วก็คือตั้งแต่ปีหนึ่งก็คือกินตอนปีหนึ่งเทอมสองแล้วคือพอกินไปใช่ปะ ตอนแรกอะมันจะเราจะไม่จะไม่เห็น ก็คือพอกินไปใช่ปะแล้วเหมือนแบบวันนั้นไปมอแล้วทีนี้ไปนั่งกันอยู่ที่ห้องสมุดแล้วเพื่อนอะส้มก็ทักว่าเฮ้ยมันแบบ ทำไมผิวใสจังเห็นใสจนแบบเห็นเส้นเลือดอย่างเงี้ยอืมเราก็บอกว่ากินตัวนี้ก็คือในหนึ่งแพ็คนะคะก็จะมีแบบนี้หกซองเอ้ยในหนึ่งซองก็จะมีหกแพ็ค ฮะ <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าอะไรแผง ก็ในหนึ่งแพ็คจะมีอันนี้หกแผงอืมก็ในหนึ่งแผงหนึ่งสองสามสี่ห้าก็จะมีสิบเม็ดแบบนี้อืมก็จะมีทั้งหมดก็คือ <laughs> ก็คือสรุปแล้วทั้งหมดหนึ่งแพ็คเนี่ยก็จะมีทั้งหมดหกสิบเม็ดก็จะเป็นวิตามินซี หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะคะเป็นวิตามินซีล้วนเลย
ตรงนี้นะคะเราเราซื้อจาก Shopee เราซื้อเอิ่มก็คือไปดูรีวิวของพี่เจมมา
เขาก็แนะนำมาว่าให้กินตัวนี้นะคะหลังอาหารเช้าเย็นก็จะช่วยให้ หรือว่าจะกินแบบเม็ดเดียวก่อนเม็ดเดียวก็ได้แบบวันละเม็ดอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าแบบสองเม็ดก็จะช่วยให้ผิวดูใสขึ้นอืมแบบเร็วขึ้นก็อันนี้นะคะก็จะซื้อตามพี่เขาเลยก็ซื้อที่ Shopee ก็เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ ข้างล่างนะคะ
และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปสกินแคร์ที่ใช้แล้วชอบนะคะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้าใครมีคำถามหรือข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวเราจะมาไล่ตอบให้ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ